ทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือเธอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบบมีสาระนี่คือไมโครโฟน
กูเพิ่งสามารถตื่นมา
อ่ะ
ไร้สาระแล้ว
ไม่ นี่มาถ่าย เอ็ม วี
เอ็มวีอะไร
ชื่อเพลงว่าเรื่องสำคัญค่ะ
แล้วไม่ทวิตมาที่มีสักแค่
ช่วงไหนที่มีสาระเหรอ
และนี่ก็คือพระเอก เอ็ม วี ของเราค่ะ
เดวิด มันกลายเป็นคนแล้ว
สภาสภากรคืออะไรพยา
พยากรณ์
อันนี้
พยากรณ์วันนี้นะคะ
เขาห่วงถึงเขาล็อกวงมากอะ
เดี๋ยวมันจะเป็นใจอีกแป๊บนึง
หมายถึงอากาศเพราะว่าตอนนี้ฝนตก
เขาอัดอยู่นะ คือรู้ยังว่าน้องเคสแบบใด
หัวใจสิ ยา จะเอาไปนั่งไปลอยทะเล
นี่เห็นไหม แต่ทุกคนต้องเลิกเต้นลอยทะเลแล้วไปเต้นนี้นะ
ตอนนี้ต้อง
คือหนูอ่ะ คือเดี๋ยวนี้มันต้องมีที่พอกหูไงแต่หนูไม่มีอ่ะ
ก็ที่มาของคำว่า
หน้าเราคอใครหน้าเราคอใคร เวลากี่โมงหกโมงค่ะ ก็เตรียมตัวที่จะไปถ่าย เอ็ม วี ชุดแรกอยู่ แต่ตอนนี้ชุดยังไม่มาค่ะ
มีอุบิเหตุนิดหน่อย
ใช่ การสัมภาษณ์วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นกับพระเอก เอ็ม วี ไหม
พระเอก เอ็ม วี หล่อมากทุกคน
ขาวด้วย
จริงค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันนี้บ้างดูเป็นการอะไรบ้างแต่มันคือเรื่องจริงค่ะ
ไม่ลงลงตอนไหน
พระเอก เอ็ม วี เรามีหลายร่าง
มีหลายร่าง หน้าคมเข้ม
โอเค ยังไงก็รอดูนะคะรอดู เอ็ม วี เลย
ใช่ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เขาไปในห้วยขวางไปกระซิบหูหนู แต่เราจะมากระซิบหูเด็ก
เราก็ผ่านกันไปแล้วนะคะกับการเต้นนะคะใน เอ็ม วี แต่ก็ยังตื่นเต้นนะ
ใช่
ก็มีแอบสะดุดสะดุดลื่นๆลื่นมาก
จริง คือเต้นไปยิ้มๆใช่ไหมแต่ความจริงปากสั่น มือก็สั่น
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นไง คือยังไม่รู้เหมือนกัน ช่วงจริงๆตาตัวนะคะตอนนี้เรามีพระเอกถึงห้าคน ถ้าใครยังไม่รู้ ก็คือเดวิดที่หนึ่ง เดวิดที่สองเดวิดที่สามเดวิดที่สี่เอาเดวิดที่ห้าไปไหนเอาอยู่นู่นเดวิดที่ห้าอยู่อันนี้ก็คือถ่ายสินค้ากันอยู่ คือพี่อยู่อะทำงานกันแบบนี้ก็คือเราจะถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ควบถ่ายสินค้าไปด้วย ก็คือแบบว่าช่วงที่ gap จาก เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็คือจะถ่ายสินค้ากัน นี่มีสาระ
มีมีมีพี่มี
สาระแล้วโอเค
มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ จะถ่ายทันไหม
ทัน
ตอนนี้ยังได้อยู่ค่ะ ถือว่ายังไม่เลยเวลาไปมาก รอตู้เซฟทำผมอยู่แล้วก็จะเริ่มถ่ายตู้เซฟแล้ว ส่วนหนูก็ตอนนี้ไม่มีอะไรทำวิ่งเล่นวิ่งเล่นค่ะถ่ายคลิปนะคะ ก็รอติดตามได้นะทุกคน เอ็ม วี นี้ตั้งใจทำกันมากๆนะคะ
เรื่องสำคัญที่ได้มีเธอข้างกัน เหตุผลเดียวที่ทุกวันมีความหมาย Missing you all night อยากจะกอดเธอไว้เป็นคนพิเศษของหัวใจ เรื่องสำคัญไม่อยากให้เธอหายไป อยากใช้ช่วงเวลากับเธอจะได้ไหม เพราะเธอคือคำตอบในหัวใจมาตลอด ทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือเธอ I'm stuck with you I'm stuck with you I want
นะคะเจ้าหญิงเบลนะคะ
ขอลองหน้าน้องก็รู้สึกเขินกล้องนิดๆค่ะ ไม่เคยถ่ายมาก่อน
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ใส่ชุดนี้
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ
เป็นไงคะเป็นไงคะแรปแรป
ลิ้นพันกันไปหมด
ไม่ครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่แรปเพลงนี้
ชีของคอผู้ชายนะคะตอนแล้วว่าโอ้โห
เธอทำอะไรเธอทำอะไรกับพระเอก เอ็ม วี
เธอน่ะฉาชุดเลย
จริงเช้าชุดเลย
เช้าเช้า
ถ้าได้หนูรู้ว่ามันเป็นเฟรนช์ฟรายแบบเล็กๆอ่ะ
น่ากินมากเลย
อร่อยไหมครับ
ตายแล้ว
ที่กินหมดไปแล้วอ่ะอยากกินอีกอ่ะ คือกินของตัวเองหมดแล้ว ตอนนี้เพื่อนถ่ายอยู่คือแย่งกินได้ไหมไม่มีใครรู้ เนี่ยคือถ้าสตรอเบอรี่หายไปชิ้นหนึ่งอ่ะ เพื่อน
ไม่มีใครรู้
ใช่ไหม หรือว่า ไม่นะคะเราเป็นคนดี
มีหลักฐานด้วย
ขโมยเหรอ
ไม่ของหนู
อ๋อโอเคเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดี
นะ
ชีวิตเราก็ต้องไปต่อนะคะ เช่นการกินสามารถทำให้เรา หนักกว่าเดิมได้ แต่ว่า เราก็จะมีนี่เลยค่ะ กาแฟ
อืม
อร่อยมาก ต้องไปตามกันนะคะ อินฟลูเอนเซอร์อย่างเรา
นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเข้าไปแล้ว
โอ้
อีกหนึ่งชั่วโมงจะเลิกกองแล้วค่ะทุกคน
เย้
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 อันนี้คือเลิกกองแล้วมีภารกิจต่อ
ข้าวเหนียวไก่กล่องที่ห้า
ของที่ห้าแล้วเหรอ
รู้แล้วว่าเป็นง่วงเพราะว่ากินข้าวเหนียวแล้ว ง่วง
สู้ๆนะครับทุกคน อืม
เรื่องสำคัญที่ได้มีเธอข้างกัน เหตุผลเดียวที่ทุกวันมีความหมาย Missing you all night อยากจะกอดเธอไว้เป็นคนพิเศษของหัวใจ เรื่องสำคัญไม่อยากให้เธอหายไป อยากใช้ช่วงเวลากับเธอจะได้ไหม เพราะเธอคือคำตอบในหัวใจมาตลอดทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉัน
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ครั้งแรกบ้านที่
เป็นครั้งแรกที่เราเลิกกองตรง เป็นครั้งแรกที่เราเลิกกองตรงครั้งแรกในชีวิต
เพราะว่าอะไรแหละ
เพราะเราตัดออกหมดเลยตามสุด
เพราะว่าอะไรใกล้เลยมีนาคมไปแล้ว
อืม
เราก็ ชีวิตจะราบรื่นขึ้น ใช่ไหมคะใช่แหละใช่ก็ได้ฉันพยายามจะเข้าใจแต่ว่า
เข้าใจน้องอยู่
น้องเป็นเด็กอยู่ทุกคนต้องให้อภัย ได้ไหม
ได้ครับ
เสมอถ้าเธอต้องการ
ใช่ เพลงก่อนเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แพรแต่งเองนะคะ โปรดิวเซอร์มือทองเพลงเรื่องสำคัญนะคะ ก็เป็นเพลงแรกที่แต่งให้วงปกติก็จะแต่ง
เรื่องสำคัญที่ได้มีเธอข้างกัน เหตุผลเดียวที่ทุกวันมีความหมาย Missing you all night อยากจะกอดเธอไว้เป็นคนพิเศษของหัวใจ เรื่องสำคัญไม่อยากให้เธอหายไป ใช้ช่วงเวลากับเธอจะได้ไหม ในหัวใจมาตลอดทุกเรื่องสำคัญสำหรับฉันก็คือเธอ